สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ แปดร้อยหกสิบแปด ผู้ฝึกตนพเนจรทั้งหลายพอเห็นต้วนหลิงเทียนฆ่าฉีจิ้งได้แบบนี้พวกมันก็ดีใจกันแทบคลั่ง ต้องทราบด้วยว่าไม่ใช่แค่เขตอิทธิพลหลักของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องแต่ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเบื้องบนหรือเบื้องล่างดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าผู้ฝึกตนพเนจรนั้นมักถูกผู้คนที่มีขุมพลังอยู่เบื้องหลังดูแคลนหยามหมิ่นเสมอ เพราะสุดท้ายแล้วผู้ที่มีขุมพลังหนุนหลังย่อมได้รับทรัพยากรบ่มเพาะที่ดีกว่า ส่วนผู้ฝึกตนพเนจรนั้นได้แค่พึ่งพาพรสวรรค์และวาสนาจากการเดินทางไปเรื่อยๆเช่นนั้นส่วนใหญ่แล้วย่อมขาดแคลนทรัพยากรทำให้ความต่างของพลังฝีมือยิ่งมายิ่งมาก ทว่าวันนี้ต้วนหลิงเทียนกลับฆ่าฉีจิ้งในฐานะผู้ฝึกตนพเนจร ฉีจิ้งเป็นใคร นายน้อยคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่อง หากต้วนหลิงเทียนฆ่าฉีจิ้งคนเก่าก่อนหน้านี้แม้พวกมันจะดีใจแต่คงไม่คลั่งไคล้กันแบบนี้ เพราะฉีจิ้งในวันนี้ต่างจากในอดีต เพราะอีกฝ่ายไม่เพียงแต่ฆ่าคู่ปรับกลับเก่าๆอย่างจงกู้รวมถึงหลวงจีนลายบุผาและจิ้งชวีจือได้อย่างง่ายดาย ต้องทราบด้วยว่าในอดีตไม่ว่าหลวงจีนลายบุผาหรือจิ้งชวีจือก็เอาชนะฉีจิ้งได้ง่ายดาย ทว่าฉีจิ้งกลับใช้เวลาเพียงหนึ่งปีทะลวงผ่านมาจากเซียนขัดเกลาขั้นต้นจนบอนอลูเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุดทำให้มันกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่อายุน้อยกว่าห้าสิบปีในเขตอิทธิพลหลักคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่อง ชัดเจนเลยว่าหากไม่มีต้วนหลิงเทียนอันดับหนึ่งในการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องจะเป็นใครได้อีกนอกจากมัน น่าเสียดายที่การมาถึงของต้วนหลิงเทียนในคราบลี่เฟิง ตัวตนปลอมที่เขาสร้างขึ้นเพื่อการนี้ไม่เพียงแต่ดับฝันของมัน แต่ยังทำให้มันร่วงหล่นไร้วันได้ผงาด ด้วยเหตุนี้ผู้ฝึกตนพเนจรและผู้ชมทั้งหลายถึงได้ตื่นตระหนกตกใจกันนัก ที่สำคัญไปกว่านั้นต้วนหลิงเทียนยังมีอายุไม่ถึงสี่สิบ ปี อายุไม่ถึงสี่สิบปีแต่บรรลุสูงสุดเซียนขัดเกลาลี่เฟิงผู้นี้เป็นสัตว์ประหลาดชัดๆก่อนหน้านี้เขาเผยความสนใจจะเข้าร่วมคฤหาสน์ข้ามฟ้ากับคฤหาสน์คลื่นคลั่ง เช่นนั้นมิว่าเขาเข้าร่วมกับขุมพลังใดน่ากลัวว่าอีกมิกี่สิบปีขุมพลังนั้นต้องยกระดับเป็นขุมพลังกึ่งชั้นสามได้แน่ ทันใดนั้นบางคนพลันอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนก ทำให้ทุกสายตาหันไปมองเริ่นจงกับหลิวหงกวงทันทีด้วยอยากรู้ว่าสุดท้ายผู้ใดจะคว้าเพชรน้ำเอกเม็ดนี้ไปเข้าร่วมขุมพลังของตัวได้ เริ่นจงกับหลิวหงกวงก็หันมามองสบตากันทันทียังคล้ายมีกระแสไฟฟ้าพุ่งยิงออกมาจากลูกตาไปปะทะกันแปลบๆกลางอากาศ เพราะสุดท้ายแล้วลี่เฟิงก็มีคนเดียวหนึ่งในพวกมันเท่านั้นที่จะได้ไป ลี่เฟิงในฐานะอาวุโสหลักของงอคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องงอข้าขอเอชิยอเจ้าเข้าร่วมกับพวกเราตราบใดที่เจ้ายินดีเข้าร่วมคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องของเราและสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าว่าจะไม่คิดร้ายต่อคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องข้าสามารถอภัยเรื่องทั้งหมดให้แก่เจ้าในนามคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่อง นอกจากนี้คฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องจะสนับสนุนทรัพยากรบ่มเพาะให้เจ้าอย่างดีและไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะขึ้นนั่งตำแหน่งผู้นำตอนนี้เองพลันมีเสียงผ่านปราณแรกกำเนิดส่งตรงถึงหูของต้วนหลิงเทียนและเจ้าของเสียงก็คืออาวุโสหลักคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องฉีเซิน ฟังจากคำของฉีเซินความหมายนั้นชัดเจนเพียงต้วนหลิงเทียนสาบานต่อทันสวรรค์โทษที่เขาฆ่าคนจะหมดไปยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีกระทั่งมีโอกาสได้เป็นผู้นำถึงแม้ฉีเซินแทบจะอดรอฆ่าต้วนหลิงเทียนไม่ไหวเพื่อล้างแค้นให้หลานชายที่ตายตกแต่พอได้เห็นศักยภาพพรสวรรค์ที่น่ากลัวปานปีศาจของอีกฝ่ายมันก็ได้แต่ละวางความแค้นลง เพราะหากมันสามารถรับตัวอัจฉริยะเช่นนี้กลับไปได้ย่อมกลายเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่แน่นอน หลังจากนั้นก็คงไม่มีใครคิดตำหนิมันเรื่องการตายของฉีจิ้ง สำหรับผู้นำคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องแม้ลี่เฟิงจะเป็นศัตรูฆ่าลูกชายแต่เพื่อภาพรวมและความยิ่งใหญ่ของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องมันย่อมระวังความแค้นได้ คฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องเคยเป็นขุมพลังกึ่งชั้นสามมาก่อนทว่าจำต้องร่วงลงมาเป็นขุมพลังชั้น สี่ ด้วยเหตุนี้คฤหาสน์ฟ้าลิ่วจ่องมีความหวังอันแรงกล้าว่าจะได้หวนคืนสู่ความรุ่งโรจน์ในกาลก่อน เผชิญกับความหวังของคนทั้งคฤหาสน์ไหนเลยคนเป็นผู้นำยังระวังเรื่องราวส่วนตัวไม่ได้ หืมอาวุโสชีเซินนี่ข้าได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่า พอได้ยินเสียงผ่านปราณจากชีเซินต้วนหลิงเทียนหันไปฉีกยิ้มกว้างกล่าวออกเสียงดังฟังชัดนี่ท่านขอให้ข้าเข้าร่วมคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่อง โดยที่ยินดีละวางความแค้นข้าหลานชายงั้นเหรอแล้วนี่อย่าได้บอกข้านะว่ากระทั่งผู้นำของท่านยังยินดีละวางความแค้นฆ่าบุตรชายคนเดียวของมันด้วยอีกคน และจะไม่มาสร้างปัญหาให้ข้าภายหลังจริงๆพอต้นหลิงเทียนกล่าววาจาประโยคนี้ออกมาผู้คนโดยรอบก็อึ้งกิมกี่กันหมด ทุกคนไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าฉีเซินยังจะกล้ายื่นข้อเสนอให้ลี่เฟิงแบบนี้ ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้าเป็นมันที่คิดลงมือเข่นฆ่าผู้อื่นเขาด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เริ่นจงกับหลิวงงกวงเข้าใจฉีเซินดีเพราะสุดท้ายแล้วพรสวรรค์ของลี่เฟิงน่ากลัวเกินไปหากไม่มีข้อผิดพลาดอะไรในภายภาคหน้าขุมพลังใดที่รับตัวลี่เฟิงไป ต้องกลายเป็นขุมพลังกึ่งชั้นสามได้แน่ ครู่หนึ่งทั้งคู่จึงหันไปมองฉีเซินด้วยสายตาดุร้ายทันที สหายน้อยลี่เฟิงอย่าได้หลงเชื่อวาจาของมันเชียว มันแค่คิดล่อเจ้าให้ร่วมเดินทางไปกับมันและจะฆ่าเจ้าทิ้งระหว่างทางเป็นแน่ เริ่นจงส่งเสียงถึงต้วนหลิงเทียนทันทียังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยระหว่างต้วนหลิงเทียนกับฉีเซินอีกด้วยนี่เพื่อไม่ให้ต้วนหลิงเทียนเข้าร่วมกับคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องแม้มันจะรู้ดีแก่ใจว่าฉีเซินตั้งใจรับตัวต้วนหลิงเทียนจริงๆและครู่ต่อมาเสียงหลิวหงกวงก็ดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนเช่นกันวาจาก็ทำนองเดียวกันกับเริ่นจงพยายามสร้างความบาดหมางระหว่างเขากับฉีเซิน ต้วนหลิงเทียนไหนเลยจะเดาความคิดของทั้งคู่ไม่ได้จึงอดรู้สึกขำไปในใจเสียไม่ได้แต่แม้เขาจะคิดว่าเรื่องนี้มันน่าขำเพียงใดแต่สุดท้ายเขาก็จำต้องส่งเสียงตอบกลับทั้งคู่ว่าจะไม่เข้าร่วมคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องแน่นอน หลังได้รับคำตอบของต้วนหลิงเทียนเริ่นจงกับหลิวหมกวงก็เผยความยินดีไม่น้อยเพราะนี่หมายความว่าคู่แข่งของพวกมันน้อยลงไปคนหนึ่งแล้ว อะไร อาวุโสหลักคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องยื่นข้อเสนอให้ลี่เฟิงเข้าร่วมคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องนั้นเหรอ ตอนนี้เองหลายต่อหลายคนกลับมารู้สึกหลังจากอึ้งกิมกี่ยังรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหลวไหลไม่น้อย นี่มันลืมไปแล้วหรือไรว่าหลานชายคนเดียวของมันถูกลี่เฟิงฆ่าตายแถมลี่เฟิงเพิ่งฆ่านายน้อยของมันไปหยกหยก หลายคนอยากรู้ไม่น้อย เจ้ายังมิเข้าใจหรือด้วยพรสวรรค์ของลี่เฟิงอย่าว่าแต่นายน้อยคฤหาสน์เลยให้เขาล่อปาดคอผู้นำคฤหาสน์มาอีกคน แต่ตราบใดที่เขาเต็มใจเข้าร่วมคฤหาสน์ฟ้าหลิงละก็คนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องย่อมยินดีต้อนรับอายุมิถึงสี่สิบแต่บรรลุเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุด เรื่องนี้มิใช่เรื่องล้อเล่น มิผิดยังเยาว์แต่บรรลุพลังฝึกปรือขนาดนี้หากมีเวลาให้เขาเติบโตย่อมไม่ยากที่จะนำพาขุมพลังชั้นสี่ให้กลายเป็นขุมพลังชั้นสาม กับอนาคตที่สดใสความแค้นส่วนตัวใดๆย่อมกลายเป็นเล็กน้อย หลายคนกล่าวออกมาและเข้าใจได้ว่าไฉนชีเซินถึงได้ยื่นข้อเสนอออกมา ด้านคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องตอนแรกพอได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนพวกมันก็มีโมโหชีเซินไม่น้อย เพราะรู้สึกว่าชีเซินกำลังทำให้คฤหาสน์ขายหน้า แต่พอได้ฟังวาจาโดยรอบอารมณ์ของพวกมันก็เริ่มเย็นลงและคิดว่าชีเซินไม่ได้ทำผิดอะไร เรื่องนี้เจ้ามั่นใจได้ตราบใดที่เจ้าสาบานต่อทันสวรรค์ว่าจะภักดีต่อคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องข้าสาบานว่าชั่วชีวิตนี้จะไม่ให้ใครในคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องสร้างปัญหาให้เจ้า แม้จะถูกต้วนหลิงเทียนเปินเปิงต่อหน้าผู้คนแต่ชีเซินก็ไม่โกรธเพียงกล่าวตอบออกไปเสียงดังฟังชัด อ้อดูเหมือนว่าคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องพวกเจ้าจะเป็นศูนย์รวมพวกเลือดเย็นงั้นสินะขอโทษทีแต่ข้าไม่อยากเข้าระวมกับขุมพลังที่ไร้หัวใจพันนี้ ต้วนหลิงเทียนกล่าวปฏิเสธออกมาตรงๆเมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนปฏิเสธฉีเซินออกมาต้องต้องเริ่นจงกับหลิวหมกกวงสยิ้มออกมาอย่างถูกใจทว่าด้านฉีเซินกับชักสีหน้าอัปลักษณ์ปั้นยากนัก ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนพลันหันมองไปอย่างเริ่นจงกับหลิวหงกวงก่อนที่จะส่งเสียงไปถึงทั้งคู่รองผู้นำคฤหาสน์เริ่นอาวุโสหลิวข้าเกรงว่าหลังจากนี้คงไม่มีคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องคิดเข้าร่วมประลองอีกต่อไปแล้ว และหากข้าเดาไม่ผิดเดี๋ยวพวกมันต้องแซงทำเป็นกลับไปก่อน เพื่อไปวางกำลังคนซุ่มรอข้าข้าแน่นอน เช่นนั้นข้าจึงอยากขอกลับไปก่อนได้หรือไม่ และข้าจะไปรอสนทนากับพวกท่านแถวแถวหุบเขาทิศตะวันตกที่ห่างจากจุดนี้หนึ่งร้อยลี้ เริ่นจงกับหลิวหมกวงหันหน้ามองสบตากันทันใดหลังได้ยินเสียงของต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะหันกลับมามองเขาพร้อมพยักหน้าเห็นด้วย ถูกแล้ว หากชีเซินแซงพาคนกลับไปแต่ไม่ได้จากไปจริงๆเลือกที่จะไปซุ่มรอเล่นงานต้วนหลิงเทียนอยู่ล่ะก็ กระทั่งพวกมันก็คงยากจะปกป้องคุ้มครองคนดั่งคำทวนเปิดเผยหลบหลีกง่ายเกาทันเร้นลับยากระวัง ถึงแม้ว่าฉีเซินจะนับเป็นยอดฝีมือของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องที่พวกมันสามารถรับมือได้ทว่าไม่ไกลจากหุบเขาหลิงหลงก็มีรองผู้นำคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องประจำการอยู่ในเมืองเช่นกัน หากฉีเซินส่งคนไปตามอีกฝ่ายมาหลักก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่จะซุ่มฆ่าต้วนหลิงเทียน ด้วยเหตุนี้หลังได้ยินคำต้วนหลิงเทียนพวกมันก็เห็นด้วยทันทีเอาล่ะ เจ้าไปรอพวกเราที่หุบเขาทางทิศตะวันตกหนึ่งร้อยลี้จากจุดนี้เลยเถอะ เพราะจะอย่างไรการประลองจัดอันดับก็มิมียอดฝีมือคนใดที่สู้เจ้าได้แล้ว แม้พวกเราจะประกาศให้เจ้าเป็นอันดับหนึ่งก็คงมิมีผู้ใดคัดค้าน เพราะสุดท้ายแล้วพลังฝีมือของเจ้าทุกผู้คนล้วนกระจ่างชัดนักอันดับหนึ่ง สมควรเป็นเจ้า เริ่นจงกับหลิวหงกวงกล่าวตอบต้วนหลิงเทียน เช่นนั้นข้าต้องขอบคุณรองผู้นำเริ่นกับอาวุโสหลิวแล้ว หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนประสานมือเขย่าพร้อมกล่าวขอบคุณทั้งคู่เสร็จ เขาก็เหินร่างขึ้นฟ้าผ่านม่านพลังค่ายกลหลิงหลงหายลับไปจากสายตาของผู้คนทันที เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนเหินร่างออกจากกระดานหมากหลิงหลงสองตาฉีเซินพลันทอประกายเรืองวุบคิดไล่ตามต้วนหลิงเทียนไปทันทียังโบกมือเรียกคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องให้กลับไปกับมันด้วย น่าเสียดายที่เริ่นจงกับหลิวหงกวงพลันมาขวางมันเอาไว้ไม่ให้ไปไหน รองผู้นำเริ่นอาวุโสหลิวนี่พวกท่านคิดจะทำอะไร ใบหน้าฉีเซินเปลี่ยนเป็นดุร้ายเอาเรื่องทันทีอัจฉริยะของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องฆ่าตายตกหมดสิ้นตอนนี้จึงไม่มีผู้ใดมีสามารถสูงพอจะประลองสืบต่อแล้วใหญ่แค่ข้าคิดจะพาคนกลับพวกท่านต้องมาขวางข้าด้วย อาวุโสเซินท่านจะไปมิใช่ว่าไปไม่ได้ แต่ขอให้ท่านออกเดินทางหลังจากนี้สักเคอหนึ่งเธออ่อนนี้รวมถึงคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องทุกคนด้วย เริ่นจงกล่าวออกเสียงเรียบ ถึงแม้หลิวหงกวงจะไม่พูดอะไรแต่มันโบกมือคราหนึ่ง ปรากฏคนของคฤหาสน์คลื่นคลั่งที่ติดตามมันมาด้วยพลันเหินร่างมาปิดล้อมคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องเอาไว้ทันทีไม่ให้ใครคิดเล่นลูกไม้อะไรจนคลาดสายตาไปไหนแน่ ตอนนี้ให้ฉีเซินโง่เขลาปานใดไหนเลยมันจะไม่รู้ว่าเริ่นจงกับหลิวหมกวงได้บรรลุข้อตกลงอะไรบางอย่างกับลี่เฟิงเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้แม้มันจะฮึดฮัดขัดข้องทั้งโมโหปานใดก็ไม่มีอะไรที่มันทำได้ หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนพุ่งร่างออกจากกระดานหมากหลิงหลงเริ่นจงก็หันมองไปยังทุกคนโดยรอบรวมถึงเจ้าเวทีทั้งเก้าที่ยังคงสับสนว่าไฉนต้วนหลิงเทียนถึงจักไปค่อยประกาศออกมาเสียงดังทุกๆคนการประลองจัดอันดับสุดยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องครานี้ กล่าวได้ว่าเป็นการประลองที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมา ลี่เฟิงที่อายุมิถึงสี่สิบปีแต่กลับบรรลุเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุด นอกจากนี้ยังฆ่าฉีจิ้งที่บรรลุเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุดได้ เช่นนั้นข้าจึงขอตัดสินให้เขาเป็นอันดับหนึ่งในการประลองจัดอันดับยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องครั้งนี้พวกเจ้าคงไม่มีใครขัดข้องใช่หรือไม่ ไม่มีใครคิดฝันว่าทันทีที่ลี่เฟิงเหินร่างจากไปเริ่นจงจะประกาศให้เขาเป็นอันดับที่หนึ่ง ในการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องเสียอย่างนั้น ทว่าทุกผู้คนพอได้คิดก็ล้วนเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ลี่เฟิงฆ่าเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุดอย่างฉีจิ้งได้เลยลำพังแค่บรรลุเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุดก็มากพอให้อีกฝ่ายได้อันดับหนึ่งโดยไม่ต้องลงประลองแล้ว เพราะหลังจากนี้ใครที่ต้องขึ้นไปประลองกับลี่เฟิงตอนจัดอันดับก็คงทำได้แค่กล่าวยอมแพ้เพราะขืนคิดสู้แล้วลี่เฟิงเกิดรำคาญอยากให้จบไวๆขึ้นมาตบฟาดมาสักเปรี้ยงพวกมันไม่เดี้ยงหรือ เช่นนั้นต่อให้ลี่เฟิงไม่จากไปและอยู่ขึ้นประลองผลลัพธ์ก็คือทุกคนต้องกล่าวยอมแพ้อีกอย่างพวกมันยังจำเรื่องบางประการฝังใจอีกด้วย ทุกคนที่สู้กับลี่เฟิงล้วนตายหมดไม่มีเหลือ อัจฉริยะของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องตายไปถึง สาม ถึงแม้พวกมันจะไม่รู้ว่าลี่เฟิงคิดฆ่าคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องอย่างเดียวหรือคิดจะฆ่าคนที่ประลองด้วยทั้งหมดแต่พวกมันก็ไม่มีใครคิดจะเสี่ยงเพราะหากพลาดพลั้งไปก็คือตายสถานเดียว คนเราก็มีเพียงหนึ่งชีวิต ตายแล้วก็จบสิ้นกันไม่เหลืออะไร รองผู้นำคฤหาสน์เริ่นอาวุโสหลิวพวกท่านจักไม่กระทำเกินไปหน่อยหรือ ไฉนมิสนกฎและให้สิทธิพิเศษลี่เฟิงถึงขนาดนี้ เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนจากไปแบบนี้แต่มันกลับโดนเริ่นจงกับหลิวหงกวงขัดขวางเอาไว้ไม่ให้ติดตามไปไหนได้ชีเซินพลันกล่าวออกด้วยความไม่พอใจถึงแม้มันจะรู้ดีว่าต่อให้ลี่เฟิงยังอยู่แต่อย่างไรก็ต้องได้อันดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามพอคิดว่าลี่เฟิงไม่ต้องเสียเวลาประลองกระทั่งจากไปแล้วแบบนี้ก็ยังได้อันดับหนึ่งในการประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องมาครองใจมันก็รู้สึกไม่ยินยอมอยู่บ้าง ไม่สนกฎให้สิทธิพิเศษ ได้ฟังวาจาดังกล่าวเริ่นจงพลันกล่าวเย้ยออกมาอาวุโสชีเซินดูเหมือนว่าเรื่องพวกนี้ท่านจะไม่มีคุณสมบัติมากพอจะกล่าวนะ สีหน้าชีเซินทะมึงทึงขึ้นมาทันใดและตอนนั้นเองพลันมีคนก้าวออกมาท้าทายคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องที่ขึ้นไปท้าตำแหน่งเจ้าเวทีกับฉีจิ้งก่อนหน้าจนเอาชนะและแทนที่ได้สำเร็จทำให้เริ่นจงเลิกสนใจฉีเซิน ตอนนี้ในบรรดาเจ้าเวทีทั้งเก้ายังมีผู้ใดไม่เห็นด้วยเรื่องที่ลี่เฟิงจักได้รับอันดับหนึ่งในการประลองหรือไม่หากพวกเจ้าไม่เห็นด้วยพวกเจ้าสามารถมาที่คฤหาสน์ข้ามฟ้าของพวกเราและท้าประลองลี่เฟิงได้ เริ่นจงไว้ตามองเจ้าเวทีทั้งเก้าค่อยกล่าวออกเสียงดังฟังชัด ได้ยินคำนี้ของเริ่นจงหลิวหงกวงรู้สึกแหม่งแม่งทันใด ไปท้าทายลี่เฟิงที่คฤหาสน์ข้ามฟ้าของพวกเจ้านั่นหมายความว่าอะไรกัน บัดซบนี่เจ้าจะกล่าวบอกว่าลี่เฟิงตกลงเข้าร่วมกับคฤหาสน์ข้ามฟ้าของเจ้าแล้วหรือไง ทันใดนั้นหลิวหมกวงพลันกล่าวออกมาเสียงเรียบถูกแล้วถ้าหากพวกเจ้ามีใครไม่พอใจเรื่องที่ลี่เฟิงได้รับอันดับหนึ่งสามารถมาท้าทายลี่เฟิงได้ที่คฤหาสน์คลื่นคลั่งของข้า เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเริ่นจงกล่าวอะไรหลิวหมกวงก็เอาบ้างแน่นอนว่าคำถามพวกนี้ทำให้เจ้าเวทีทั้งเก้ามองทั้งคู่สลับไปมาตาปริบๆล้อกันเล่นหรือไร พลังฝีมือลี่เฟิงเป็นอย่างไรทุกผู้คนล้วนกระจ่างชัดนักสู้กับลี่เฟิงหรือรนหาที่ตายชัดๆอาตมามิมีใดขัดข้อง ครู่ต่อมาเป็นหลวงจีนเนื้อสุราที่ให้คำตอบเป็นคนแรก เนื่องจากการตายของหลวงจีนลายบุปผาสีหน้าอารมณ์ของหลวงจีนเนื้อสุรายังคงหมองซึมนักเศร้าโศกกับการจากไปไม่หาย มันเป็นลูกคนเดียวจึงไม่เคยมีน้องชายมาก่อนเช่นนั้นจึงเห็นหลวงจีนลายบุปผาเสมือนน้องชายแท้ๆมาโดยตลอด น้องของมันตกตายทั้งคนย่อมโศกเศร้าทั้งกับแค้นเป็นธรรมดา ตอนนี้เมื่อลี่เฟิงฆ่าฉีจิ้งก็เสมือนล้างแค้นให้หลวงจีนลายบุปผาแน่นอนว่ามันย่อมไม่คิดสร้างความลำบากให้ลี่เฟิง เมื่อมีหลวงจีนเนื้อสุราเปิดย่อมมีผู้ตามและอวิชวีจือกับหยินชวีจือของศาลเจ้าชุนหยางก็ให้คำตอบมาตามๆกัน ครู่ต่อมาผู้ฝึกตนพเนจรก็กล่าวตอบออกมาเช่นกัน เมื่อเห็นว่าคนส่วนใหญ่ล้วนเห็นด้วยที่เหลือก็ย่อมเห็นด้วยเป็นธรรมดาสุดท้ายลี่เฟิงจึงได้เป็นอันดับหนึ่งในรายนามยอดนภาโดยไร้ข้อกังขา เช่นนั้นอันดับหนึ่งในการประลองจดอันดับฟ้าลิ้วล่องคราวนี้ก็คือลี่เฟิงการจัดอันดับที่เหลือจะเริ่มในวันพรุ่งนี้วันนี้ให้จบลงเพียงเท่านี้แยกย้ายไปพักได้ พอเริ่นจงกล่าวจบคำมันก็ลงมือพร้อมหลิวงงกวงสลายค่ายกลหลิงหลงทำให้ฉากกระดานหมากหลิงหลงหายไป พริบตาทุกคนก็มาอยู่ในหุบเขาหลิงหลงอีกครั้ง และหลังจากที่เวลาผ่านไปเครื่อหนึ่งตามที่บอกแล้วเริ่นจงกับหลิวงกวงก็ไม่คิดจะขวางคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ้วล่องอีกต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนที่ฉีเซินจะจากไปมันอดส่งเสียงไปถึงเริ่นจงกับหลิวงกวงอีกครั้งไม่ได้มันยื่นข้อเสนอว่าจะมอบผลประโยชน์บางอย่างให้แลกกับที่อยู่ของลี่เฟิง ที่มันอยากจะสื่อก็คืออย่างไรในที่นี้ก็มีแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะได้ตัวลี่เฟิงไปและมันก็ยินดียื่นผลประโยชน์ให้ผู้ใดก็ตามที่บอกกล่าวที่อยู่ของลี่เฟิงมาเท่านั้น น่าเสียดายที่ทั้งเริ่นจงและหลิวงงกวงไม่มีใครสนใจมัน ผลประโยชน์ อย่างชีเซินจะมอบอะไรให้พวกมันได้บ้าง นอกจากนี้ที่มันมอบให้จะเทียบกับอัจฉริยะอย่างลี่เฟิงได้หรือ เมื่อเห็นว่าเริ่นจงกับหลิวหงกกวงไม่แม้แต่จะสนใจตอบด้วยซ้ำสีหน้าชีเซินก็บิดเบี้ยวไปทันใดสุดท้ายมันก็ได้แค่กัดฟันกรอดกรอดด้วยโทสะก่อนที่จะพาคนของคฤหาสน์ฟ้าลิ้วล่องจากไป ในขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็เหินร่างมาถึงหุบเขาที่อยู่ทางทิศตะวันตกหนึ่งร้อยลี้จากหุบเขาหลิงหลงเรียบร้อยแล้ว จริงสินี่เจ้าได้ยินเรื่องนี้แล้วหรือไม่ดูเหมือนปีนี้ตำหนักฟ้าลี้ลับได้ทำการหาสุดยอดอัจฉริยะขอบเขตเซียนที่มีอายุต่ำกว่าสี่สิบปีไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า เพราะเห็นว่าอีกหนึ่งปีหลังจากนี้แดนลับเซียนของตำหนักฟ้าลี้ลับจะเปิดออก ในค่ำคืนที่เงียบสงัดต้วนหลิงเทียนที่ปกปิดกลิ่นอายและพร่างตัวอยู่บนต้นสนสูงต้นหนึ่งพลันได้ยินเสียงแว่วมาตามสายลม พอเปิดใช้เนตรพิสดารเขาก็มองฝ่าความมืดในหุบเขาไปจนเห็นว่ามีร่างชายสองคนกำลังเดินทางผ่านมา เรื่องนี้ข้าได้ยินแล้วไม่ใช่แค่ตำหนักฟ้าลี้ลับหรอกขุมพลังกึ่งชั้นสามทั้งหมดเห็นว่ากำลังรับสมัครอัจฉริยะกันให้วุ่น และต้องการเพียงแค่ผู้ที่บรรลุขอบเขตเซียนโดยมีอายุไม่ถึงสี่สิบปีเท่านั้นหากพวกเรามีโอกาสกระทั่งผ่านการทดสอบนั่นและได้เข้าไปแดนลับเซียนหลักก็อย่าว่าแต่วาสนาใหญ่โตอะไรแค่วาสนาเล็กๆความแข็งแกร่งพวกเราต้องก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดแน่ เสียงของชายอีกคนกล่าวตอบ หลังผ่านไปสักพักเสียงพวกมันก็ค่อยๆจางหายไปเพราะร่างเหินผ่านไปไกลแล้ว ขุมพลังกึ่งชั้นสามตำหนักฟ้าลี้ลับ เฟ้นหาอัจฉริยะอายุน้อยกว่าสี่สิบ เพียงบรรลุขอบเขตเซียน ต้วนหลิงเทียนที่เอนหลังบนกิ่งสนสภาวะคนกลมกลืนไปกับความมืดโดยรอบพลันเผยประกายแสงสว่างโรดขึ้นมาในแววตาทันที ตอนแรกเขาคิดว่าจะเข้าร่วมคฤหาสน์ข้ามฟ้าหรือไม่ก็คฤหาสน์คลื่นคลั่ง เพื่อใช้ขุมพลังชั้นสี่อย่างพวกมันเป็นดั่งแท่นกระโดดให้บรรลุขอบเขตพลังที่สูงขึ้นเป็นการเตรียมตัวจะขึ้นสู่ภูมิภาคเบื้อนๆของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าไปค้นหาคู่มั่นอย่างเคอเอ๋อ กระทั่งยังหมายอาศัยอำนาจของขุมพลังชั้นสี่เพื่อตามหาบิดาไม่เอาไหนอีกด้วย ทว่าตอนนี้พอมาได้ยินว่าตำหนักฟ้าลี้ลับอันเป็นขุมพลังกึ่งชั้นสาม กำลังเฟ้นหาอัจฉริยะที่บรรลุขอบเขตเซียนก่อนอายุสี่สิบปีเข้าร่วมขุมพลังใจเขาก็มีประกายความคิดหนึ่งจุดขึ้นทันที หากเทียบกับขุมพลังชั้นสี่แล้วขุมพลังกึ่งชั้นสามย่อมเป็นแท่นกระโดดที่ยอดเยี่ยมกว่าแน่นอน นอกจากนี้เขายังบังเกิดความสงสัยเรื่องแดนลับเซียนอะไรที่ว่านั่นด้วยเพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้ยินเรื่องนี้ แบบนี้ข้าก็คงได้แต่ทำให้รองผู้นำเริ่นกับอาวุโสหลิวผิดหวังแล้วสิยังดีที่ข้าไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาจึงไม่ต้องห่วงว่าทั้งคู่จะมีโมโหไล่ข้าหรือไม่เพราะยังไงลี่เฟิงก็เป็นตัวตนปลอมที่ข้าสร้างขึ้นเท่านั้น พอตัดสินใจได้ต้วนหลิงเทียนก็พุ่งร่างออกจากหุบเขาแห่งนี้ทันทีร่างพุ่งทะยานแหวกฝ่าความมืดกลางรัตติกาลหายลับฟ้าไปอย่างเงียบงัน ด้านเรื่นจงกับหลิวหงกกวงก็ไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้เลือกจากไปดั่งนกหลุดกรงเสียแล้ว กระทั่งตอนนี้พวกมันยังตื่นเต้นไม่หายเอาแต่คิดถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังจบการประลองไม่หยุด เพราะทันทีที่จบการประลองพวกมันจะไปพบกับลี่เฟิงเพื่อรับฟังว่าอีกฝ่ายจะเข้าร่วมขุมพลังใดกันแน่ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้รู้เลย แต่ถึงรู้เขาก็เลือกจากไปอยู่ดี เพราะไม่ว่าจะเป็นเริ่นจงหรือหลิวหงกวงที่อีกฝ่ายปกป้องเขาขนาดนี้ในการประลองล้วนเป็นเพราะพรสวรรค์ของเขารวมถึงเป็นหน้าที่หน้าที่พวกมันต้องกระทำอยู่แล้ว หาไม่แล้วทั้งคู่คงไม่สนใจเขาเลย ตอนนี้เมื่อมีทางเลือกที่ดีกว่าเขาก็ไม่คิดจะสนใจคฤหาสน์ข้ามฟ้าหรือคฤหาสน์คลื่นคลั่ง แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้เขาจะรู้ดีแก่ใจว่าการที่ทั้งคู่ปกป้องเขาในการประลองล้วนเป็นหน้าที่หน้าที่ต้องกระทำแต่อย่างไรเสียต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกติดค้างทั้งคู่อยู่บ้างรองผู้นำเริ่นอาวุโสหลิวสักวันข้าจะตอบแทนพวกท่านแล้วกัน ต้วนหลิงเทียนไม่ชอบติดค้างใคร หลังออกจากหุบเขาแล้วต้วนหลิงเทียนก็เร่งมุ่งหน้ากลับคฤหาสน์คลื่นขจีทันที ด้วยพลังฝีมือในปัจจุบันของเขาหากเขาคิดจะปกปิดร่องรอยก็ยากนักที่ใครในคฤหาสน์คลื่นขจีจะค้นพบตัวตนของเขาเว้นเสียแต่จะเป็นตัวตนในขอบเขตพลังอริยะเซียน ถึงแม้พลังฝึกปรือเขาจะมีแค่เซียนดั้งเดิมขั้นกลางแต่พลังฝีมือก็เทียบได้กับเซียนขัดเกลาขั้นสูงสุดแล้ว แต่แน่นอนเขาไม่จำเป็นต้องปกปิดร่องรอย เพราะสุดท้ายแล้วเขาไม่เพียงแต่จะรู้จักคุณหนูใหญ่ของคฤหาสน์คลื่นขจีอย่างหานเฉวียนให้เขายังรู้จักผู้นำคฤหาสน์คลื่นขจีอย่างหานเจิ้งเทียน ตอนแรกเขาเลือกจะไปเจอหานเฉวียนในก่อนเพื่อทำให้นางประหลาดใจ อย่างไรก็ตามพอคิดไปคิดมาต้วนหลิงเทียนก็เลือกไปพบกับหานเจิ้งเทียนก่อนเพราะลุงหานสมควรกังวลถึงเรื่องนี้มากกว่าใครขืนชักช้าอีกฝ่ายทนไม่ไหวออกเดินทางไปหมายฆ่าฉีจิ้งขึ้นมาจะวุ่นวายเสียเปล่าๆเมื่อมาถึงคฤหาสน์คลื่นขจีต้วนหลิงเทียนก็แค่ยกเลิกการปกปิดกลิ่นอายพลังเท่านั้น ไม่นานเขาก็ถูกค้นพบ หลังจากที่เปลี่ยนไปใช้ใบหน้าเย็นชาในฐานะหลิงเทียนแล้วหน่วยลาดตระเวนของคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องก็พอจดจำเขาได้และไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้เขา ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็เข้าพบหานเจิ้งเทียนได้ไม่ยาก เทียนน้อยเจ้ากลับมาแล้วตกลงผลเป็นเช่นไร เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนกลับมาหานเจิ้งเทียนก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกไปด้วยความร้อนใจ เพราะจากที่มันนับวันตอนนี้การประลองยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องสมควรจบลงแล้วและต้วนหลิงเทียนก็กลับมาถึงในเวลาประจวบเหมาะพอดี เห็นชัดว่าต้องกลับมาจากการประลองจัดอันดับยอดนักรบฟ้าลิ่วล่องแน่ๆทั้งหมดราบรื่นเรียบร้อยดีลุงหานท่านไม่ต้องห่วงอีกต่อไป หากเป็นหานเฉวียนในต้วนหลิงเทียนอาจจะล้อเล่นหยอกนางเล็กน้อยแต่กับหานเจิ้งเทียนย่อมไม่เหมาะให้ต้วนหลิงเทียนล้อเล่นอะไรแบบนั้น สหายของเจ้าข้าฉีจิ้งไปแล้ว หานเจิ้งเทียนเผยความยินดีออกหน้าออกตาทันทีแต่ยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามยืนยัน ตอนแรกที่ต้วนหลิงเทียนจากไปเขาบอกหานเจิ้งเทียนไปว่าเขาจะไปไหว้วานสหายจากขุมพลังกึ่งชั้นสามให้ลงมือช่วยเหลือเรื่องนี้โดยการฆ่าฉีจิ้งนายน้อยคฤหาสน์ฟ้าลิ่วล่องในการประลอง ดังนั้นหานเจิ้งเทียนจึงไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเป็นต้วนหลิงเทียนลงมือลำพัง ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับแม้เรื่องนี้จะเป็นผลงานเขาแต่เขาก็ไม่คิดจะบอกเล่าอะไรออกไปเพราะคิดว่ามันไม่จำเป็น เทียนน้อยต้องขอบคุณเจ้าแล้ว แน่นอนว่าหานเจิ้งเทียนย่อมใส่คำพูดของต้วนหลิงเทียนหลังจากสูดลมหายใจเข้าลึกๆด้วยความตื่นเต้นมันก็เร่งโค้งคารวะขอบคุณต้วนหลิงเทียนทันทันทีและนั่นทำให้ต้วนหลิงเทียนหน้าเสียเร่งใช้พลังประคองอีกฝ่ายขึ้นมาอย่างตกใจท่านลุงหานอย่าทำเช่นนี้เลยท่านเป็นบิดาของเฉวียนนี่ก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ของข้าอย่าได้เกรงใจแล้ว หานเจิ้งเทียนพอได้ยินก็ยิ้มร่าพยักหน้าเห็นด้วยหงึกๆตอนนี้มันดีใจนักยังระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก พอเห็นว่าอีกฝ่ายอารมณ์ดีและท่าทางจะเตรียมหยิบสุราออกมาดื่มฉลองต้วนหลิงเทียนก็ขอตัวลาไปหาหานเฉวียนในทันที ในขณะที่เดินไปตามถนนของคฤหาสน์คลื่นขจีต้วนหลิงเทียนที่ว่างๆก็หยิบแหวนพื้นที่ของฉีจิ้งออกมา ทว่าในขณะที่เขาหยดเลือดลงไปหมายผูกพันธะโลหิตครองแหวนเขาก็พบว่าไม่อาจผูกพันธะได้ และเรื่องนี้หมายความว่าอะไร ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ดี นี่มันอะไรกันแน่ฉีจิ้งมันยังไม่ตายงั้นเหรอ สีหน้าต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนไปมหันต์